ชาติหน้าเราก็มาเถียงกันใหม่ ชาติหน้ามันก็ตีกันอีกกับน้องมันนะ เออ อ่า เอาจานเลยชาติหน้ามาเป็นพี่น้องกันก็ตีกันไหม ตีกันจนใหญ่หมดเนี่ย
ทีแต่ตัวเคียงกัน
โอ้ยตีกันโตเคลื่อนแทงกันอีก อ่า แทงกัน ตีน้องดีขนาดน้องตีดีขนาด <laughs> บ้านฮดเอาป่ะ ฮดไป
เดี๋ยวไป
ไปผู้ใดเลยผู้ใดเอารถ
เหลือผู้ใดเหลือผู้ใดเหลือผู้ใด
เอารถรถน้ำเอารถ เสียคมมา เสียคมไปไหนเสียคม เอามาเพิ่มเปรม
เบิ่งแล้วค่ะ แล้ว
เพื่อนนอนหลับนี่ละ
อืม
อืมไม่ได้ มันได้เป็นอุบัติเหตุอย่างนอกการทำนอนหลับสบาย
หลับสบายเนาะ
อืม
อืม
สบาย
ก็เสียไล่นี่มาขนาดนั้นนี่
ใส่ให้เองเด้อนี่
ตัดช่องน้อยแต่พอตัวไม่ห่วงใครเลย
สุดนี่ได้พาไปกิน เอ็ม เค นี่ ไปซื้อทีวีให้แม่ตู้สุดนี่แหละ
แต่ข้อยรู้ข่าวเนาะ ข้อยคิดพ้อเลาใส่ชุดนั้นชุดนี้ เลาเท่
<laughs> มันสุดยังหลายอยู่
เหน็บในเนาะ
หล่อกว่าหมู่เลยไงยิ้มเป็นเนาะ
หล่อ
อืม
เบิดแล้วบ่
รถไป
เอาปิดปิด
เอาปิด
ปิดยกขึ้น
เอาลูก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 เอาก้อนลูกอ่ะ อ่า ลาพ่อเขาไปค่อยว่ากันใหม่ อืม มันเป็นเรื่องธรรมดาของทางโลก เช็ดหน้าให้พ่อดีๆ พ่อไม่ได้จากไปไหนก็อยู่ในตัวก้อนอ่ะ เกือบครึ่งแล้วมั้งเนี่ย เออ